สวัสดีครับ ก็อยู่ตรงหมวดทางหลวง นครสวรรค์นะฮะโอ้ยอย่างยับจ้าพี่น้อง โอ้ยรถสตาร์ทไม่ติด นี่ อยู่ข้างทางครับ ดูนี่หมวด ใครก็ได้ครับมาช่วย กระตุก ดันดันตูดกระตุกนะฮะหรือว่าดึงก็ได้นะฮะ ก็ จะได้ติดนะฮะก็ถ้าจะพ่วงก็พ่วงไม่ได้ครับดู แบตอยู่ด้านซ้ายครับ โอ้ อย่างหยาบตอนนี้ เหนื่อยเลยครับเหนื่อย โอ้จะให้ใครเนาะดันกระตุกให้นี่ โอ้ไม่รู้จักจักใครด้วยนะครับโอ้ นี่พี่น้อง นครสวรรค์อำเภออะไรว่าตรงนี้นี่ ไม่รู้จักด้วยนี่ โอ้ไม่มีรถรถไหนจอดสักคันเลยนะพี่น้อง โอ้ไอเราจะโบกก็ไม่กล้าโบกเขานะ